สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับไอ้บ้าจอมพนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำ challenge นะครับ challenge อะไรเอ่ยเป็นการ sit up นะครับ ภายใน30วินาที เราจะเอาทำให้เร็วที่สุดว่าจะได้กี่ครั้งนะครับ30วินะครับไม่ใช่30นาทีถ้า30นาทีนี่ น่าจะตายก่อนครับอ่ะไม่รอช้าไปชมพร้อมกันเลยครับนะครับนี่ครับเวลา เดี๋ยวผมจะให้ ตากล้องเป็นคนกดนะ อึ๊บวางไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวขอทำใจแป๊บหนึ่ง
แน่นยัง
โอเคได้แล้ว
โอเค
นี่นะครับตัวอย่างการขึ้นนะครับ ผมจะขึ้นมาอย่างนี้นะ นี่อย่างนี้นะแต่ให้ลงแตะอย่างเงี้ยแต่ยากเพราะว่า มันติดกล้าม
หัวบอ
เอาละครับ 30วินะครับ เราจะมาจับเวลา30วิว่าผมจะทำได้ เร็วที่สุดกี่ครั้งนะครับ
พอแล้วบอก
ตากล้องนับเลย
หนึ่งสองเออ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32พอ
พอเกินแล้ว
ได้ 32
โอ้โห32นะครับ แต่ เวลาดูดิโอ้โหตากล้องครับยังไม่ถึง30วิเลย
โอ้ย
โอ้โหอีก 0.003 วินาทีจะเอาอะไรวะ
0.0
เอาละครับ นี่เวลาดูนะครับ 29.97 ก็ถือว่า30วินะครับผมทำไปทั้งหมดจำนวน32ครั้งนะครับ challenge นี้ก็ พาเพื่อนๆมาทำประมาณนี้ครับถ้าใครอยากลองทำก็ลองทำดูครับเพราะว่าผมก็ ไปดู เขาทำมาเหมือนกันก็เลย ลอง มาลองทำดูอย่างเงี้ย มันก็หอบนะแต่ว่า ไม่เจ็บนะครับไม่ปวดเพราะว่าเราทำชินแล้วนะครับ ครับลุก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  สำหรับวันนี้ ก็จบไว้เพียงแค่นี้มาเจอกันใหม่ EP ต่อไปสำหรับวันนี้โอ้โหสวัสดีครับโอ้เอ้าโอ้โห